มีพี่ๆหลายๆคนนะ บรรยากาศจริงๆน่ะจริงๆแล้วมีพี่ๆหลายๆคนนะที่เป็นนักซื้อขายนะ แล้วก็เอาพระมาให้ผมดูอันไหนที่แพง บางคนเนี่ยเขาเก่งนะ <coughs> เขาเหมาพระตามบ้านมา แล้วเขาก็เอามาสกรีนก่อน สมเด็จแท้อะไรแท้เขาก็ขาย อันไหนไม่แท้เขาก็ไปทำงานต่อโดยที่เขาไม่ต้องไปตกควายให้ใครไง เยอะนะลูกค้าผมที่เป็นแนวเปิดท้ายบ้างรับซื้อของเก่าตามบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาได้ของมาเป็นห่อๆเขาก็มาให้เรารีก่อนอันไหนแพงเขาขาย เนาะแต่เขาไม่ต้องไปตกควายไงสมเด็จแท้องค์นึงกี่ล้านก็คุยแต่เขาไม่ต้องไปวัดดวงหมื่นสองหมื่นไงเขาตกควายอย่างนี้เยอะไงเนาะ หลายที่นะ ลูกค้าผมเนี่ยอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์ก็มีอยู่ อยู่เออเขาเรียกอะไรนะตลาดไทยก็มีหลายท่านเลยนะที่เป็นแบบนักหาของตามบ้านเก่งๆอ่ะเขาก็จะใช้บริการเราในรูปแบบนี้เนาะเพราะนั้นเขาเองเขาไม่ต้องไปวัดดวงเพราะเขาไม่เขาไม่แบบขาดในเรื่องพระไงเนาะ เนี่ยส่วนตรงนี้ก็ก็ทำให้ผมแบบเข้าใจดีเลยอะว่าบางทีมุมมองบางทีเราก็สามารถที่จะแบบนั่นเพิ่มเติมได้นะ